พบกับ EP อีกแล้วครับ คันนี้ เคยทำกับเราไว้ประมาณสักเดือนเมษา อันนี้ก็ประมาณเดือน 9 ก็อยู่ในเรทรับประกันของเรา 6 เดือน เกิด ท่อ แอร์ตัวใหม่รั่วครับ ตรงข้องอ ตัวเนี้ยรั่ว เราก็ เคลมให้ครับ แต่ว่าก็ต้องแจ้งลูกค้าว่าไอ้ท่อตัวเนี้ยมัน เราไม่ได้รับประกันตัวท่อ เราก็อาจจะรับประกันตัวน้ำยาตัวน้ำมันไป ตัวท่อเราก็ คิดเฉพาะตัวท่อลูกค้าไป ผมก็ไปสอหา เบิกมาใหม่เป็นท่อเดิมติดรถ ตัวเนี้ยท่อตัวนี้ครับ ไม่เคยเจอประวัติ หรืออาจจะมีก็ได้แต่ผมไม่เห็น ไม่เคยเจอคันไหน มีการรั่วซึมเลย เป็นท่อเดิมติดรถจากโรงงาน พูดง่ายๆทนกว่าเยอะ ทนกว่าเยอะครับ ซึ่งท่อตัวนี้อายุการใช้งานก็ประมาณ 3-4 หมื่นโลบวกลบแล้วแต่การใช้งานแต่ละคน ก็เดี๋ยวผมมาใส่ท่อตัวเนี้ยคือลูกค้าแล้วก็ flushing vacuum เติมน้ำยากันไปกระบวนการการเคลมให้ลูกค้าก็คิดเฉพาะแค่ค่าท่ออย่างเดียว อย่างอื่นไม่ได้คิดถือว่าอยู่ใน การรับประกันของเราภายใน 6 เดือน กำลังเติมน้ำยากันครับ ก็ใช้เจ้าประจำของเรา Blue Planet Daytona 1 อันนี้ผมสังเกตว่า มีใช้น้ำมันส่วนผสมใหม่ที่ผมซุ่มพัฒนาแล้วกัน ผมว่าเสียงมันเงียบลงนะ ไม่รู้คิดไปเองไหม เดี๋ยวต้องรอเจ้าของรถมายืนยันอีกทีหนึ่ง ส่วนความเย็นเป็นยังไง 4.2 องศาที่ลมส่ง ฝ้าขึ้นไหม โอ้โห เต็มลำ อันนี้อุณหภูมิก็ประมาณภายนอกประมาณ 30 กว่า ประทับตรา เย็นแน่นอน ฝ้าขึ้นขนาดนี้ อุณหภูมิลงขนาดนี้ เดี๋ยวมาวัดค่าฉนวนกันอีกทีครับว่าผ่านเกณฑ์หรือเปล่า แล้วก็วัดค่าฉนวนครับ ผมเอา 30 วิพอ 28 29 30 ก็ได้ 270 เมกะโอห์ม ด้วยระยะเวลา 30 วิ ถือว่าสูงมากๆ ปกติศูนย์จะวัดโดยจับเวลา 3 นาทีครับ ค่าฉนวนระดับนี้ใช้ได้ยาวๆ ไม่มีดับแน่นอน